العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับเป็นบทที่มีเรื่องที่เกี่ยวกับว่าบาบุลมุบาดะเราะห์บิลอามาลิกับละซุฮูริลฟิตันนั่นก็คือบทที่เกี่ยวข้องกับการให้เรานั้นรีบเร่งในการทำคุณงามความดีนะครับก่อนที่จะเกิดฟิตนะห์นะครับก่อนที่จะเกิดบททดสอบนะครับกับตัวเราขึ้นให้เรารีบเร่งในการทำคุณงามความดีนะครับมีอยู่3หะดีษด้วยกันนะครับหะดีษบทที่1นะครับรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าบาดิรูบิลอามาลิฟิตานันนะครับบาดิรูบิลอามาลท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงรีบเร่งนะครับบาดิรแปลว่าให้รีบเร่งนะครับในการทำคุณงามความดีฟิตานันกะกิตออิลไลลินมุซลิมก่อนที่ฟิตนะห์ในที่นี้หมายถึงบททดสอบนะครับซึ่งบททดสอบนั้นจะเป็นบททดสอบทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานบอกว่าอินนามะอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์อัลลอฮ์บอกว่าแท้ที่จริง อัมวาลุกุมทรัพย์สินของพวกเจ้า วะเอาลาดุกุมและทรัพย์และลูกหลานของพวกเจ้าก็เป็นบททดสอบฉะนั้นเราจะมีทรัพย์สินเงินทองจะมีลูกหลานมาก ก็เป็นบททดสอบใช่ไหมครับหรือเราจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองนั่นก็เป็นบททดสอบหรือเราจะไม่มีลูกหลานใช่ไหมครับนั่นก็เป็นบททดสอบทดสอบยังไงพี่น้องเวลาที่เรามีทรัพย์สินมากเนี่ยเราจะใช้มันไปยังไงพี่น้องใช่ไหมจะใช้ในหนทางที่ถูกต้องจะใช้เป็นหนทางที่ผิดหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือเวลาที่เราไม่มีเนี่ยใช่ไหมเราไม่มีแล้วเนี่ยเราจะหามายังไงจะหามาจากหนทางที่ถูกต้องหรือหนทางที่ผิดใช่ไหมครับฉะนั้นทั้งสองด้านก็มีบททดสอบลูกหลานก็เหมือนกันพอเราไม่มีลูกใช่ไหมไอเราอยากจะมีลูกอยากจนกระทั่งว่าไปหาวิถีทางที่มันทำในเรื่องที่ผิดใช่ไหมครับต้องไปให้หมอมาทำในเรื่องที่พิสดารต้องมาเหยียบท้องต้องมีวิชาอะไรต่างๆนานาเราคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะมีลูกใช่ไหมครับเพราะนี่คือบททดสอบพอมีลูกแล้วก็บททดสอบอีกว่าเราจะดูแลจะเลี้ยงดูลูกของเราให้อยู่บนแนวทางอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและร้ายล้วนเป็นบททดสอบทั้งสิ้นท่านรอซูลเลยบอกว่าให้เรารีบทำคุณงามความดีก่อนที่บททดสอบเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะอะไรพี่น้องเพราะฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับบททดสอบที่มันเกิดขึ้นหรือฟิตนะห์หรือเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นกะกีตออินไลลินมุสลิมมันเหมือนกับเวลากลางคืนพี่น้องมันเหมือนกับเวลากลางคืนแปลว่าอะไรพี่น้องเวลาที่เราออกไปพี่น้องคิดง่ายๆมืดสนิทเลยนะไม่มีไฟเลยนะดวงดาวไม่มีดวงเดือนไม่เห็นเลยนะคืนเดือนมืดออกไปข้างนอกพี่น้องเห็นอะไรไหม ไม่เห็น ใช่ไหมครับไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมมีต้นไม้มีก้อนหินไม่เห็นเลยแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเกิดฟิตนะห์ก็เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยในตอนแรกใช่ไหมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จแต่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างแล้วใช่ไหมเวลากลางคืนก็เหมือนกันเราจะรู้ก็ต่อเมื่ออ๋อมันมีแสงข้างหน้าเรารู้แล้วอ๋อนี่แสงนี่ทำให้เรารู้ว่านี่มันของเดินไม่ได้นะเราตกหลุมตกบ่อใช่ไหมฉะนั้นฟิตนะห์ก็เหมือนกันเวลาที่มันเริ่มต้นในตอนแรกไม่มีใครรู้ว่านั่นคือเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าหากว่าเกิดฟิตนะห์ขึ้นให้เราอยู่เฉยๆคนที่นั่งดีกว่าคนที่ยืนคนที่นอนนะคนที่นอนดีกว่าคนที่นั่งแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งเราห่างไกลจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นได้มากยิ่งเท่าใดยิ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรานะครับและท่านรอซูลก็บอกว่ายุสบิฮุรรจุลุมุมินันวะยุมซีกาฟิรอบางครั้งผู้ชายบางคนหรือคนบางคนเนี่ยเขาตื่นมาในตอนเช้าในสภาพที่มีอีหม่านเป็นผู้ศรัทธาแต่พอถึงเวลาเย็นเขากลายไปเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเอายุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอนะครับหรือในบางครั้งก็เขาถึงเวลาตอนเย็นเขาเป็นผู้ศรัทธาอยู่ดีๆนี่แหละแต่พอถึงตอนเช้าแล้วกลายไปเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่ายะบีอุดีนะฮูบิอารดิมมินัดดุนยานั่นก็อันเนื่องมาจากการที่เขาขายศาสนา ขายศาสนาละทิ้งศาสนาไม่ปฏิบัติตามศาสนานะเพียงเพื่อผลประโยชน์เพียงเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อยบนดุนยาเท่านั้นฉะนั้นหะดีษบทแรกท่านรอซูลสอนให้เรานั้นรีบเร่งในการทำคุณงามความดี หะดีษบทที่สองพี่น้อง ท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าบาดิรูบิลอามาลิซิตตันพวกท่านทั้งหลายจงรีบทำความดีก่อนที่6ประการต่อไปนี้จะมาถึงนะ ให้รีบทำความดีก่อนที่6อย่างนี้จะมาถึงอะไรพี่น้องตุลูอัชชัมซิมิมมะกริบิฮาก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกแปลว่าอะไรแปลว่าหากว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วเนี่ยเราจะมากลับเนื้อกลับตัวคนที่ไม่เคยอีหม่านไม่เคยศรัทธามาก่อนจะมาศรัทธาในเวลานั้นคนที่ทำความผิดจะมากลับเนื้อกลับตัวเวลานั้นใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ ฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกให้เรารีบทำความดีก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกเอาวิดดูคอนหรือก่อนที่หมอกควันจะเกิดขึ้นนะครับและหมอกควันนี่ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์ทั้ง10ประการเอาวิดดัจญาลหรือก่อนที่ดัจญาลจะปรากฏตัวเพราะดัจญาลเนี่ยมันคือจอมโกหกมันคือจอมหลอกลวงมันคือจอมเป้นป้อนมันคือคนที่จะมาคอยหลอกล่อมนุษย์ในยุคสมัยนั้นแล้วคนจะหลงตามหลงเชื่อมันเนี่ยจำนวนมาก ใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้ถึงเวลานั้นแล้วเราลูกหลานของเราใครต่อใครที่จะเป็นคนจากเชื้อสายของเราเนี่ยพอถึงอยู่ในสมัยดัจญาลเนี่ยเขาสามารถที่จะ พยุงตัวเองให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นจากดัจญาลได้ไหมมันเรียกให้ฝนตกได้มันให้ฝนหยุดได้มันเรียกให้คนเป็นคนตายได้ทำให้คนตายแล้วทำให้เขาฟื้นขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมครับมันเดินผ่านไปต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามนะครับมันทำให้ต้นไม้ที่มันเคยเจริญงอกงามเอาดอกผลนั้นไม่ออกดอกออกผลแห้งเฉาไปก็ได้มันสามารถทำให้ภูเขาเนี่ยกลายไปเป็นภูเขามีแต่เสบียงมีแต่อาหารมีแต่เนื้อใช่ไหมครับมันทำได้ฉะนั้นนี่คือฟิตนะห์ที่ดัจญาลมันทำท่านรอซูลเลยบอกว่าให้เรารีบทำความดีก่อนที่ดัจญาลจะมา เอาวิดดาบะหรือก่อนที่ตัวดาบะเนี่ยจะปรากฏมาปรากฏตัวขึ้นและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของวันกิยามะห์ตัวดาบะคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาจะออกมาก่อนวันกิยามะห์เขาออกมาและเขาก็จะมาบอกว่าคนนี้คือผู้ศรัทธาคนนี้คือผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้วบอกแบบนี้แล้วเนี่ยคนนี้คือชาวสวรรค์เลยคนนี้คือชาวนรกแล้วใช่ไหมครับเขาจะออกมาชี้ออกมาบอกเลยฉะนั้นเรายังไม่ถึงเวลานั้นฉะนั้นให้รีบทำความดีก่อนเอาคอซอตะอาฮะดีกุมหรือก่อนที่เรื่องเฉพาะของแต่ละคนจะเกิดขึ้นเรื่องเฉพาะของเราคืออะไรพี่น้องความตาย ทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะของเราแต่เจอเมื่อไหร่ไม่รู้ฉะนั้นรีบทำความดีก่อนที่ความตายจะมาถึงเอาอัมรอนอามะหรือก่อนที่เรื่องที่เป็นเรื่องของคนทั่วไปเนี่ยจะเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของวันกิยามะห์ให้ทำความดีก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นนะครับนี่หะดีษบทหนึ่งและหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้บอกว่า จาอะรจุลุนอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาลยารอซูลุลลอฮ์อัยยุศศอดะกะติอะซะมุอัจรอชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องแล้วถามท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลครับการทำซอดะกอฮ์แบบไหนที่ผลบุญใหญ่หลวงที่สุดผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลบอกว่าอันตะซัดดะกะวะอันตะซอฮีฮุนชะฮีฮุนตักชัลฟักรวะตะมุลุนอัลฆินาท่านรอซูลบอกว่าซอดะกอฮ์ที่ประเสริฐและได้ผลบุญมากที่สุดนั้นก็คือการที่ท่านบริจาคในขณะที่ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเห็นไหมมีสุขภาพที่แข็งแรงและในเวลานั้นเวลามีทรัพย์สินแล้วเนี่ยเราชะฮีตรณี ชะฮี คำว่าตรณีในภาษาอาหรับมีสองคำพี่น้อง บะคีลกับชะฮี บะคีลก็แปลว่าตรณีทีเหนียวชะฮีก็ตรณีทีเหนียวแต่บะคีลเนี่ยตรณี ที่จะให้คนอื่นได้ไม่อยากให้คนอื่นได้ไม่อยากให้ของคนอื่นตรณีขี้หวงไม่ให้คนอื่นใช่ไหมแต่ยังให้กับตัวเองมีทรัพย์สมบัติใช้จ่ายกับตัวเองแต่คนอื่นไม่ให้เพราะเราตรณีภาษาอาหรับเรียกว่าบะคีลแต่ถ้าชะฮี ชะฮีคือลักษณะที่น่าตำหนิมากที่สุดของคนที่ตรณีตรณีแบบไหนพี่น้องคนอื่นก็ไม่ให้ตัวเองก็ไม่เอาไม่เอาฉันไม่กินฉันไม่กินฉันไม่อยากกินเลยเอาแบบนี้แหละอยู่ได้สภาพก็แบบนี้แหละและคนอื่นก็ไม่ให้ด้วยทรัพย์สินมีไหมมีตัวเองไม่ได้ประโยชน์คนอื่นก็ไม่ได้ประโยชน์เราซุลบอกว่าซอดะกอฮ์ที่ผลบุญใหญ่หลวงที่สุดคือการที่ท่านให้ซอดะกอฮ์ในเวลาที่ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสอง อยู่ในเวลาที่ตระหนี่มากๆเลย หวงมากๆเลยตักชันฟักกลัวความจนไม่อยากจะให้เพราะกลัวว่าให้แล้วเดี๋ยวเราจะจนวะตะมุลุลฆินาอยากจะรวย สมบัติที่มีนะไม่ให้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะกลัวว่าให้ไปแล้วเดี๋ยวจนเราอยากจะรวยนี่เก็บไว้เยอะๆเก็บไว้เยอะๆฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าหากว่าให้ซอดาเกาะห์ในเวลานั้นมีผลบุญมากที่สุดเพราะอะไรเพราะเราสามารถที่จะข่มและระงับความรู้สึกของตัวเองได้สู้กับนัฟซูของตัวเองได้ไม่อยากให้ใช่ไหมฉันจะให้และคนที่ให้ในเวลานั้นแปลว่าให้ด้วยความ บริสุทธิ์ใจเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าเขาสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมแต่เขาจะให้เขาไม่อยากให้ใช่ไหมเขาจะให้เขากลัวจนใช่ไหมเขาอยากรวยใช่ไหมแต่เขาจะให้แปลว่าเขาให้ด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลก็บอกว่าวะลาตุฮมิลุฮัตตาอิซาบะละกะติลฮุลกูมะกุลตะอย่ารอนะอย่ารอจนกระทั่งเมื่อวิญญาณถึงลูกกระเดือก เพราะเมื่อใดก็ตามที่วิญญาณถึงลูกกระเดือกแปลว่าจะตายอยู่มารอมารอ จะตายแบบเนี้ยพูดว่าอะไรฉันเตาบัตตัว ฉันกลับเนื้อกลับตัวเวลาเนี้ยได้ไหม ไม่ได้ จะตายอยู่แล้วนะ ฉันเตาบัตตัวได้ไหมอัลลอฮ์ไม่รับแล้วเหมือนใครพี่น้องฟิรอูนใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาให้ท่านนบีมูซามาบอกท่านนบีฮารูนมาบอก กี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันปฏิเสธมันดื้อมันเป็นทรราชไม่ยอมทำไงก็ไม่ยอมเห็นสัญญาณตั้ง9อย่างนะครับที่อัลลอฮ์ให้นบีมูซานำมาบอกทั้งไม้เท้าใช่ไหมครับทั้งตัวเลือดทั้งเหาทั้งเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นทั้งความยากลำบากความแร้นแค้นที่เคยเกิดขึ้นฟิรอูนไม่เชื่อจนกระทั่งมาถึงทะเลแยกมันยังไม่เชื่อเลย จนกระทั่งมาเห็นทะเลแยกเนี่ยมันยังไม่เชื่อเลยพี่น้องแต่พอจะตายพออัลเลาะห์ตะอาลาให้ทะเลเนี่ยปิดกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยจะตายจะจมน้ำตายแล้วเนี่ยมันพูดว่าอะไรตอนนี้ฉันศรัทธาต่อพระเจ้าของ มูซาไม่ได้บอกว่าศรัทธาต่ออัลเลาะห์ด้วยนะ ไม่ได้บอกว่าศรัทธาต่ออัลเลาะห์นะยังมีความ ทะนงตนยังมีความยโสอยู่ฉันศรัทธาต่อพระเจ้าของมูซาอัลเลาะห์บอกไว้ในกุรอานว่าไงพี่น้อง อันตอนนี้เหรอ ตอนนี้เน่ะเพิ่งจะมาศรัทธาเนี่ยแปลว่าอะไรอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับแล้วฉะนั้นเมื่อความตายกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับรถกำลังจะชนจะ คือคิดว่าตายแน่ๆแล้วนะอาซาบลงเต็มๆแล้วเนี่ยใช่ไหมน้ำท่วมมากำลังจะจมน้ำตายอยู่แล้ววันนี้ตุบิลละแผ่นดินสูบเดินเดินแผ่นดินสูบจะตายอยู่แล้วอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ได้หรือเปล่าอัลลอฮ์มาตะอาลาไม่รับแล้วเช่นเดียวกันดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับแล้วเวลาที่นอนอยู่บนเตียงน่ะจะสิ้นใจแล้วมาตะบัตตัวตอนนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับแล้วฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าอย่ารอให้จนกระทั่งถึงว่าวิญญาณถึงลูกกระเดือกแล้วท่านก็พูดว่าลิฟูลานินกะดาวะลิฟูลานินกะดาวะกัดกานะลิฟูลานแปลว่าอะไรพอจะตายแล้วบอกว่านี่ตรงนี้เอาไปให้คนนั้นนะเอาตรงนี้ทรัพย์ตรงนี้ไปให้คนนี้นะเอาตรงนี้ไปให้คนนั้นที่ตรงนั้นมันเคยเป็นของคนนี้นะฉันเคยจะให้คนนั้นฉันเคยจะให้คนนี้แปลว่าอะไรจะมาสั่งเสียจะมาบริจาคจะมาให้กับตอนที่วิญญาณถึง ลูกกระเดือกท่านรอซูลบอกอย่ารอให้จนถึงเวลานั้นฉะนั้นพี่น้องครับ3หะดีษ3บทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารู้ถึงการที่เราจะต้องเป็นคนที่รีบเร่งในการทำคุณงามความดีใช่ไหมครับเมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรงอย่ารอให้เจ็บป่วยเมื่อเราอยู่ในวัยหนุ่มสาวอย่ารอให้แก่ชราเมื่อเรายังอะไรพี่น้องยังมีชีวิตอยู่อย่ารอให้เราต้องตายเสียก่อนฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลสอนเรานะครับประการที่สองพี่น้อง ท่านรอซูลสอนให้เราเป็นคนที่ยึดมั่น สอนให้เราเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เกิดฟิตนะห์ท่านรอซูลสอนให้เราอย่าเข้าไปยุ่งนะครับมีฟิตนะห์ให้เราออกมาให้ห่างใช่ไหมครับเวลาคนที่เกิดฟิตนะห์เกิดปัญหาเกิดความทะเลาะเบาะแว้งเกิดปัญหาในสังคมถอยออกมาพี่น้องอย่าเป็นคนที่ไปสร้างชนวนอย่าเป็นคนไปจุดชนวนหรือเพิ่มกระแสให้สังคมมันเกิดความ ทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้นไปกว่าเดิมฉะนั้นเวลาจะเกิดฟิตนะห์ให้เราถอยห่างสองให้เรายึดมั่นในหลักการศาสนาให้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาไม่ใช่พอถึงเวลาเกิดฟิตนะห์ไม่เอาแล้ว ใช่ไหมไม่เอาแล้วเหมือนคนที่เคยยึดมั่นในหลักการดีๆพี่น้องพอไปทำงานก็ยกตัวอย่างประจำพอไปถึงเวลาไปทำงานนะครับเขาว่าไงต้องถอดผ้าคลุมผม ใช่ไหมใส่ผ้าคลุมผมไม่ได้หรือไว้เคราไม่ได้ไอ้ฉันก็ บททดสอบไหมแบบนี้บททดสอบใช่ไหมครับบททดสอบฉันคิดว่าโอ้ไม่ได้ถ้าไม่ทำแบบเขาไม่มีจะกินงั้นก็ถอดผ้าผมออกเลย อย่าไปใส่มาซะอย่างนั้นใช่ไหมครับเขาก็โกนมาซะอย่างนั้นเลยนะอย่าไปไว้มาซะอย่างนั้นได้ไหมแบบนี้ไม่ได้ท่านรอซูลบอกให้เรายึดมั่นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งฟิตนะห์ก็ตามนะครับ ประการถัดมาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านรอซูลสอนให้เรานั้นระวังการภาษาอาหรับเรียกว่าอัตตัสวีฟอัตตัสวีฟแปลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวก่อนแบบนั้นลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่น่าตำหนินะครับฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในสภาพใดก็ตามเมื่อเราจะทำความดีให้เรารีบเร่งทำความดีอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับและในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารู้ว่าอะไรการบริจาคทานที่ประเสริฐที่สุดหรือมีความหรือมีผลบุญมากและใหญ่หลวงที่สุดคือการบริจาคทานในขณะที่เรามีทรัพย์สมบัติมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความตระหนี่อยากจะรวยแต่กลัวความจนช่วงเวลานั้นแหละที่การทำทานนั้นจะมีผลบุญและรางวัลมากกว่าในช่วงเวลาอื่นเพราะนั่นเป็นการบ่งบอกให้รู้ถึงความบริสุทธิ์ใจที่เราได้บริจาคได้เราทำทานออกไปในช่วงเวลาดังกล่าวฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือความดีงามนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราฉะนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตามนะครับเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากฟิตนะห์รอดพ้นจากความวุ่นวายและความโกลาหลและปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม